สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เอ่อ โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์แล้วก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลก เอฟ ซี แม่ใหญ่ส้มหวาน พาเพลินนำเด้อ มื้อนี้สิมาเว้าประเด็น ประเด็นแม่ใหญ่น้อ ประเด็นแม่ใหญ่น้อไลฟ์สดมื้อนั้นว่า ผู้ติดตามตาจ้อย มื้ออันไปกินข้าวอยู่ตึก อยู่ตึกใบเขียวนั่นล่ะ เออ ไปกินข้าวอยู่ตึกใบเขียว แล้วก็ว่าผู้ติดตามเขาเนี่ย นำเขาไปหยังวะติ นำเขาไปหยัง เป็นหยังคือบ่ไปหาถ่ายอยู่หม่องใดก็ได้ให้เขาไปสองคนพะนะ เจ้าคือบ่คิดแน่แม่ใหญ่อันนี้ เจ้าคือบ่คิดแน่ว่าน้องบอเขาเป็นดาราช่องวัน เป็นดารานางเอกช่องวัน แล้วสถานะเขาก็บ่ได้เป็นแฟนกัน เขาเป็นหมู่กัน แล้วน้องบอน่ะก็เป็นดารานางเอกช่อง ช่องวัน เจ้าสิมาให้เขาไปสองต่อสองได้จั่งใด เจ้าคือบ่คิดอันชื่อเสียงลูกเจ้าของแน่แล้วก็หมู่เขาแน่ แม่ใหญ่อันนี้ เจ้าคือความคิดหน่อยแท้ ฮะ เขาไปเป็นหมู่เป็นพวก เขาไปเป็นหมู่เป็นก้อนจั่งซั้นล่ะ มันบ่น่าเกลียด ฮู้จักบ่ เขาบ่ได้ประกาศว่า อู้ย เป็นแฟนกันนู่นนี่นั่นก็สิได้ไปสองคนจูจีดูดี มันบ่แม่นจั่งซั้นแม่ใหญ่ห่า แม่ใหญ่อันนี้ หืม เขาเป็นหมู่กัน บ่ได้มีสถานะอิหยัง สถานะเพื่อน เพื่อนสนิท เข้าใจตามนี้แน่แม่ใหญ่น้อเอ้ย เจ้าย่านเว้าให้ตาลูกหลาย ถ้าข่อยมีลูกชายจั่งอั่นบอดตาจ้อยนี่ โอ้ย ข่อยสิเฮ็ดงานให้ถวายเลยลูกข่อยดีปานนี้ หาเงินก็เก่ง หาเงินก็เก่ง ข่อยสิบอกให้นะ เจ้านี่บุญวาสนาดีเท่าใดแล้ว ลูกหมู่ข่อยก็ดีคือกัน หากแต่ว่ามันก็บ่ถือกับเป็น ซี อี โอ เป็นดารา เป็น เอ่อ พรีเซนเตอร์ ยี่ห้อนั่นยี่ห้อนี้คือลูกเจ้าเนาะ ลูกเจ้าก็แค่เบ่งออกมาซื่อๆเลี้ยงเจ้าก็บ่ได้เลี้ยงเขา มีแต่ย่าพุ่นเลี้ยง เจ้าคิดแหน่แหมก่อนสิเว้าหยังหั่นน่ะ เอ้ย ไปหาเว้าว่าผู้ติดตามหั่น เว้าหยังหั่นหาเรื่องให้แต่เขาซังเจ้าของ เฮ็ดโตน คัน คันบ่อยากให้เขาอันว่าก็ นั่งอยู่ซื่อๆคือแขวทางเทิงนี่ จะสิเว้านั่นเว้านี่หลาย อยู่เหมาะๆแมะๆเป็นแหน่ อืม มักเฮ็ดให้แต่ลูกเดือดร้อน ลูกก็แฮ่งอันอายุส่ำนี้ อายุส่ำนี้มีความสำเร็จส่ำนี้ เจ้าควรสิชื่นชม ชื่นชมปกป้อง ผู้ใดเข้ามาเว้าให้ใส่ร้ายลูกเจ้าของหั่น บ่แม่นมันสิมาอั่น อีอันผู้ติดตามนั่นจะเป็นแล่นไปหยัง เป็นหยังคือบ่ให้เขาไปสองคนสองต่อสอง คิดอีหยังคะ คิดอีหยังอยู่ คิดอีหยังแม่ใหญ่อันนี้ เจ้าคิดอีหยัง คือเสียเขาเป็นคือเจ้าของสมบ่มักไผก็ไปสองต่อสองจั่งซั้นติ เขาบ่ได้เป็นแฟนกันเขาเป็นหมู่กัน สิมาให้เขาไปสองต่อสองจั่งใด นั่นล่ะภาพลักษณ์มันจั่งบ่น่าเกลียด เขาให้เกียรติน้องบ่ ซึ่งไปก็เป็นหมู่หลายๆคน แม่เพิ่นก็ไปนำ แม่เพิ่นน่ะบ่ถิ่มข้างลูกจักเทื่อ เมื่อคืนนี่ไปไล่อยู่ตอตอนั่น แม่เพิ่นก็ไปนำ ไปนำทุกหม่องทุกบ่อน แม่น้องบอน่ะ แม่ออนั่น เฮ้ย เฮ็ดอิหยังมีความคิดแหน่เฒ่าแล้ว อันลูกก็สั่นหาเงินงอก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 แม้แต่แม่อันเวลานอนเวลาพักผ่อนก็ยังบ่มี คือบ่เฮ็ดประโยชน์ให้มันหยังเฮ็ดหยังให้มันเกิดประโยชน์สำหรับลูกแหน่ สร้างแต่ปัญหา สร้างแต่ปัญหาให้ลูกหนักใจ เฮ้ย เป็นแม่ภาษาใด แม่ก็สร้างเถาะแม่บ่ได้เลี้ยง แค่ท้องแล้วก็เบ่งออกมาซื่อๆ บ่ได้เลี้ยงบ่มีความผูกพันอิหยังเลย นี่เขากตัญญูขึ้นชื่อว่าแม่เนาะ เออก็แม่นั่นล่ะ แม่บ่ได้เลี้ยงก็สร้างก็เป็นแม่ แม่นบ่พี่น้อง อืม บ่มีความผูกพันลึกซึ้งอิหยังสำหรับลูกผู้นี้เลย ยายน้อนี่ หืย เฒ่าแล้วก็บ่มีความคิด ไปหาว่าลูกน้องเพิ่นลูกน้องอันตาจ้อย เขาเลยสิซังหนังหน้าเจ้าของ สมน้ำหน้าแน่หันบ่ได้มาไทย ให้มันอยู่พุ่นละอย่ามาจักเทียมาแล้วสร้างแต่ความวุ่นวาย ชอบแหกปากโหวกเวกโวยวายบ่ฮู้จักอยู่เหมาะๆแม่ๆให้คนลีโตนน่าสงสารเป็นถึงแม่ ซี อี โอ เป็นถึงแม่คนดังควรจะทำตัวดีๆกว่านี้นะแม่ใหญ่น้อเจ้าเฮ็ดตัวบ่บ่ถูกต้องบ่สมบ่สมกับเป็นแม่คนดังแม่ ซี อี โอ ธุรกิจพันล้านร้อยล้านพันล้าน ข้าสันเจ้าก็อยู่ซื่อๆสาบ่ต้องเว้าอีหยังดอกอยู่ซื่อๆมันจะดูดีกว่ามาเว้านั่นเว้านี่ให้เขาให้ลูกน้องเพิ่นให้ลูกน้องของลูกข่อยเว้าจั่งซี้ถูกบ่พี่น้อง เอฟ ซี ตาจ้อยมาคอมเมนต์ให้ข่อยแหน่ข่อยคันแขวมาโดนแล้วเด้แม่ใหญ่อันนี้มักเว้าให้แต่ลูกจั่งซั้นจั่งซี้ลูกนั่นหาเงินว่าซั่นเวลานอนจักได้นอนจักชั่วโมงหาเงินตลอดยี่สิบสี่นั่งอยู่ซื่อๆก็ไล่ขายของขายอันนี้อันนั้นบ่ได้อยู่ซื่อๆเลยเวลาทำงานนี่หลายกว่าเวลาพักผ่อนเวลานอนให้เขามีความสุขส่วนตัวได้แหมเขาว่าในมีสถานะอีหยังนี่มาให้เขาไปสองต่อสองมันมันบ่ใช่เด้อแม่ใหญ่อันนี้เจ้าไปคิดใหม่เด้ออย่าไปคิดใหม่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วน้องบอนะเพื่อนก็เป็นดารานางเอกที่สิให้มาให้อั่นเพิ่นไปสองต่อสองจั่งใดข่าวก็สิได้ว่านั่นว่านี่อีกเอ้ยนิสัยส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อข้อยอยากเว้าส่ำนี้ล่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่บ๊ายบาย